สวัสดีครับโหโดราเอมอนนะ
สวัสดีครับ โอ้โหคือแบบขอบคุณทีมงานทางเมเจอร์ก่อนเลย
อ่านี่นะจะบอกนี่นะทีมงานเมเจอร์เขาบอกเซียนโอโตะว่า
ว่า
พี่เอาไปเติมป๊อปคอร์นได้เลย
<laughs>
พอเดินไปถึงหน้าเคาน์เตอร์ป๊อปคอร์นพี่ครับเติมได้ไหมอ๋อเติมไม่ได้ครับ
อ่ะ ไม่ไม่พี่เขาหมายถึงเอาคูปองไปเติม
อ๋อเขาให้คูปองมาด้วยแล้วก็มีนี่ด้วย
อ่าโอเคแต่ว่า ใช่แล้วนะครับ
กระบอกน้ำเนี่ยมันมีแค่ตรงตัวโดราเอมอนเท่านั้นนะ
ครับ
อ่าก็คือเครื่องบินเนี่ยไม่เกี่ยว
เครื่องบินเนี่ยเอาเอา
เป็น prop เฉยๆ
ให้เอาไปร่อนเอง
แล้วผมบอกเลยว่าถ้าดูเสร็จแล้วผมเชื่อว่าจะอยากได้
จริง
มันมันอัตโนมัติทันที
มันคือการขายของหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ใช่
โดยประมาณ
ใช่ใช่
ครับผม
แล้วนอกจากจะของของทางเมเจอร์ที่ผลิตอะไรก็มีถังป๊อปคอร์นใช่ไหมมีแก้วน้ำตอนนี้อันนี้เป็นแก้ว
ครับ อ่า
standard อยู่ละ
ใช่ครับผม
ซื้อแบบไหนก็ได้ก็ได้ตัวนี้อยู่แล้ว
ก็จะได้เป็นตัวนี้ไป
แล้วก็มีตัวกระบอกน้ำตัวนี้ที่เป็นเครื่องบินเนาะ
ครับ
แล้วก็มีตัวนี้ฮะอันนี้ผมไม่รู้ว่าหน้าหน้าโรงมีขายหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าไม่มีนะกับช็อกโกบอลโดราเอมอนอันนี้เนี่ยมัน
อืม เหมือนเรียกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตอนที่ผมซื้อเด็กๆเลย
อ่า ก็แถวอะไรก็แถวอะไร
และและนี้อันนี้ก็แถมเดี๋ยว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 เขาแถมเป็นการ์ดฮะคุณผู้ชม
ก็แถวอะไร ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนนะฮะ
เขาเดี๋ยวเขาบอกว่าเขาเรียกว่าจิ๊กซอว์การ์ดทุกกล่องลุ้น lucky แรกจิ๊กซอว์กล่องใหญ่ฟรี
อ๋ออ๋อเป็นจิ๊กซอว์การ์ดคือเป็นจิ๊กซอว์ขนาดเล็กแล้วก็นี่ฮะเป็นรูปอันนี้ที่เราได้มาเป็นโดเรมอนกับเครื่องวัดบรรยากาศอะไรของเขาอ่ะเออเออหุย
อ๋อ อ่า
แลเป็นแบบเลเซอร์ด้วยคุณโอ
อ๋อ โอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ดีนะแล้วก็ที่สำคัญนะตั๋วที่เขาแจกตอนรอบสื่อ
้
gala premiere ของเขาเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างแบบดีมากๆนะครับผมอ่ะ มาที่เรื่องนี้ครับผมโดราเอมอนฟากฟ้าแห่งยูโทเปียของโนบิตะ
บิตะใช่แล้วครับ
เป็น movie นะฮะลำดับที่สี่สิบสองแล้วนะครับ
โอ้โหอันนี้และและที่สำคัญเรื่องนี้คือเรื่องใหม่
เรื่องใหม่
ไม่ใช่แต่ก่อนที่ก็เอาของเก่ากลับมาทำใหม่
ไม่ใช่ละ
อันนี้คือเรื่องใหม่เลยเขียนใหม่เลย
เรื่องใหม่ เขียนใหม่เลยที่สำคัญเนี่ยเออหลายคนชื่นชอบความเป็นมิตรภาพของกลุ่มของโดราเอมอนอยู่แล้วในในฉบับของ movie
ครับ
ซึ่งโอ้ภาคนี้ผมคิดว่าต้องมีเสียน้ำตากันไม่มากก็น้อยอะ
ให้กี่คะแนนในฐานะที่คุณเป็นแฟนอ่าโดเรมอนเหมือนกัน
พูดตรงๆมันมีช่วงน่าเบื่อไปบ้าง
ครับ
มันจริงๆนะตัวบทอะไรเงี้ยมันแบบจริงๆคุณไม่ตั้งใจดูอ่ะ
มันมันจะดำเนินเนื้อเรื่องไปแบบเออ
เออแต่คุณรู้แน่ๆว่ามันเดี๋ยวมันจะเป็นประมาณไหนอ่ะเออแต่อย่าไปคิดมากเลย
มันอ่าอ่าอ่าไม่ไม่เกินเออไม่คิดมากดูเพลินๆไป
มันการ์ตูนเออมันสำหรับเด็กนิดนึงด้วยนะครับผมผมให้สักเจ็ดแล้วกัน
ใช่ครับ เจ็ดนะครับอ่าอุ๊ยอันนี้ผม
อ่า ผู้ใหญ่ดูได้ผู้ใหญ่ดูเด็กดูดีอ่า
อ่าของผมเนี่ยถือว่าผมปล่อยคะแนนเลยครับผมให้ไปแปดเลย
โอ้ย
เพราะว่าผมประทับใจพอสมควรเพราะผมไปดูแบบแบงค์ๆเลยคือผมก็จำได้แค่ว่าอ่ะโดราเอมอนมีแก๊งโดราเอมอนแล้วก็ต้องต้องไปเผชิญกับอะไรสักอย่างหนึ่งแต่พอไปดูแล้วโอ้โหคุณผู้ชม
อ่า ครับ อ่า ครับ อืม
คุยกับพี่โดนเลยบอกว่าอย่างกับหนังขายผู้ใหญ่เพราะประเด็นที่คุยอ่ะ
อ่า มันค่อนข้างจะนำมาทำแล้วก็ลึกซึ้งมากๆอย่างที่เราบอกมานะ
จริง
movie ของโดราเอมอนเนี่ยมันจะขึ้นต้นด้วยโนบิตะเสมอเลยถ้าเป็นชื่อของภาษาญี่ปุ่นนะ
อืม ครับ
มันจะเป็นโดราเอมอนโนบิตะอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
โดบิตะกับอะไรสักอย่างอะโดบิตะโนะนู่นนั่นนี่โดบิตะโนะนู่นนั่นนี่
เออ ใช่ ซึ่งผมบอกเลยว่าโนบิตะมันก็พระเอกทุกภาคแหละ <laughs> เป็นเป็นเป็น พูดตรงๆว่าเหมือนจะเป็นตัวดำเนินเรื่องหลัก
ครับ
ประจำอยู่แล้วเนาะแล้วก็มีกลุ่มเพื่อนๆเขากับโดราเอมอนเนี่ยโดราเอมอนถือเป็นตัวเป็นตัวดำเนินเรื่องรองแล้วกันแล้วก็เพื่อนๆกลุ่มเขาก็จะเป็นรองอีกทีหนึ่ง
ใช่แล้วฮะ อ่า ครับ
แล้วก็จะมีตัวละครพิเศษเฉพาะ movie ที่โผล่เข้ามาอีก
ใช่ใช่แล้วนะครับ
นะ อย่างภาคนี้เนี่ยก็มีโซเนีย
ครับ
ที่โผล่เข้ามา
<laughs> แมวสมบูรณ์แบบเดี๋ยว
อ่า
ขออนุญาตขยี้เลยนะคุณผู้ชม
เออ
ต่อจากนี้ทั้ง spoil ทั้งขยี้เลยเพราะว่ามี spoil แน่ๆแต่เราหลักๆคือเราจะขยี้ความรู้สึกคนดูเหมือนคนดูที่หลังจากดูแล้วอ่ะมาคุยกัน
มี spoil ด้วยนะ อ่ะเอาเป็นว่าใครยังไม่ได้ดูเดี๋ยวปิดคลิปนี้ก่อนไปดูก่อนนะฮะแล้วก็มามาคุยกันนะฮะผม
นะครับ อ่า กลับมาคุยกัน ใช่ฮะ
ภาคนี้เนี่ยเราจะได้เจออีกตัวละครหนึ่งที่เอ่ออยู่ในไทม์ไลน์ในเรื่องหลักแล้วกัน
ครับผม
ชื่อว่าโซเนียนะฮะซึ่ง
อ่าครับผม
ของญี่ปุ่นเนี่ยผมบอกกันว่าโซเนียเนี่ยได้นักพากย์ที่เป็นไอดอล
อืม ครับ
ญี่ปุ่นชื่อนากาเสะเรนครับ
อืมอืมอืม
อยู่วง King and Prince นั่นเองนะแต่ว่าของคนไทยเนี่ยผมว่า
อืม
ผมไปฟังเทียบกับภาษาญี่ปุ่นแล้ว
อืม
เฮ้ยโอเค
เอ่อตัวพากย์ไทยเองดีมากนะฮะอันนี้ไม่มีไม่มี
ดีมาก
question เลยเยี่ยมเลย
เพราะว่าตัวละครตัวละครหลักได้นักพากย์รุ่นเดอะกลับมาพากย์ครบทุกตัวละครเลย
โอ้เออผมก็เลยแบบรู้สึกว่ามันคุ้นเคยอ่ะมันมันรับได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องแบบอะไรเลยนะฮะโอ้ยแล้วก็ตัวละครมาเสริมอีกมากมายนะครับโดยเฉพาะตัวแย่งซีนเลยฮะ
ใช่ คือ ใช่นะฮะ เซลแมนเหรอ
ใช่ฮะเซลแมนนี่คือแบบโอ้โห
เอา แย่งซีนจริงเพราะว่าเสียงพากย์ไทยอ่ะ
เออ
ก็ได้ VTuber ดังมาพากย์เสียงให้ก็คือดาโปะจาก Algorithm Project มาพากย์ให้
ครับ อ่า อ๋อมีหน้าเราแล้วก็อีกมากมายเลยครับอยู่ในภายในเรื่องนี้นะฮะก็ไปลองติดตามชมกันดูนะครับอ่ะเริ่มเรื่องมาอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับก็จะเป็นแบบอาการเรื่องปกติของเรื่องราวนะครับที่จะต้องปูมาก่อนเสมอซึ่งเขาปูมาถึงดินแดงและอาณาจักรในตำนานหรือในเขาเรียกว่าในความฝันของมนุษย์เรา
อ้าว ใช่ฮะ อืม ใช่ ต้องยอมรับก่อนว่าโดราเอมอน setting เรื่องเขาเนี่ยปกติเริ่มเรื่องมาเนี่ยมักจะเริ่มเรื่องจาก key เนื้อเรื่องหลักใน movie นี้ก่อนเสมอเลย
เสมอเลย
แป๊บเดียวเขาจะ
เออเกริ่นนิดเดียว
นิดเดียว เป็น hint ให้เราเอ๊ะอะไรวะเออซึ่งเราดูตอนแรกก็จะเหมือนเดิมอะไรวะเหมือนกันเพราะเห็นเป็นตำรวจตำรวจอะไรก็ไม่รู้อะ
เออ แล้วเขาก็จะตบเข้าแก๊ง
ใช่
โนบิตะ
กลับมาเป็น daily life ของทางโนบิตะแต่
นั่นก็เอ่อพูดง่ายๆก็คือมันก็เป็นเรื่องปกติแล้วสิ่งที่เขากำลังพูดถึงกันคือดินแดนแห่งสวงสวรรค์ที่ชื่อว่ายูโทเปีย
ยูโท คือเดคิซุงิเขาอ่านนิยายเรื่องหนึ่งแล้วมาพูดให้เพื่อนๆฟังเนาะก็เป็นเป็นเรียกได้ว่าเป็นดินแดนแห่งความฝันที่เขาเขียนขึ้นมาว่าไม่มีการสู้รบไม่มีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น
อ่า อ่า ใช่
ทุกคนอยู่อย่างมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็แน่นอนนะครับอ่าไอตัวโนบิตะมันก็ฮาเลยครับอ๋อนี่แสดงว่าจะไม่มีการสอบใช่ไหมจะไม่มีคนสอบตกจะไม่มีคนแกล้งไม่มีอะไรอย่างนั้นอย่างนี้แกก็พูดเฮฮาของเขาไปอ่ะ
อ่า อ่า ใช่หลังจากนั้นโนบิตะก็ daily life อะปกติของเขาเลย
อ่า ใช่ฮะ
สอบศูนย์คะแนนไปเล่นเบสบอลกับเพื่อนนู่นนี่ก็เหมือนเดิมครับก็ทำ
อ่าครับ
ก็ต้องมาอ้อนวอนโดเรมอนขอของพิเศษต่างๆแล้วก็ตอนแรกๆเนี่ยเราจะได้เห็นก่อนว่าขอจะเรื่องการซ่อนคะแนนศูนย์คะแนนลงไปขยะรีไซเคิลสี่มิติของเขา
โอ้ อ่า ซึ่งเรื่องนี้ฮะถือว่าเป็นการเขียนบทเนี่ยที่ประยุกต์ขึ้นมาเพราะเราไม่เคยเจอเคสที่ว่าจะทำยังไงให้โดเรมอนถูกจำกัดเรื่อง
อ่า
ของใช้
อ่ะปกติ movie เนี่ยมักจะมีกิมมิกอะไรประมาณนี้อยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
อ่าแต่อัน
อ่ะไม่มากก็น้อย
แต่อันเนี้ยคือแบบรีไซเคิลเลย
อ่ะเจ๊งหมด
เออเอาไปเลยเอาใส่เข้าไปให้หมด
ไม่ ไม่เหลืออะไรเลย
เออแล้ว
ขนาดตูประตูไปที่ไหนก็
ประตูมิติใช่มันก็เลยเป็นที่มาของการแก้ไขเรื่องนี้ด้วยทำให้มีข้อแม้ใช่เพื่อเพื่อที่จะให้บทเนี่ยส่งต่อไปเนี่ยผมชอบตรงนี้มากแล้วเขาใส่ใส่ไอไอโนบิตะก็เลยแอบเอาข้อสอบใส่ลงไปด้วยนะฮะ
เออยังยังใช้ไม่ได้เลย นะฮะ เออ อ่าเพราะว่าเขาโนบิตะจะใจดีกับโดราเอมอนเสมอเวลาเขาอยากทำเรื่องไม่ดี
<laughs> แล้ว key สำคัญมากกว่าคือโนบิตะดันเห็นฮะ
เขาไปนอนที่ภูเขาหลังโรงเรียนนะ
ที่ประจำของพวกเขาอ่ะเออ
เออแล้วอยู่ก็มีแมลงอะไรไม่รู้มาเกาะ
เออแล้วเขาก็ปัดทิ้งไป
แล้วเขาก็เห็น เห็นเหมือนดาวยูโทเปียที่มันเป็นแบบพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
แล้ว เออ ใช่ซึ่งซึ่งนี่เป็นเรื่องเล่าที่แบบเฮ้ยเฮ้ยนี่กูเห็นจริงๆนะแล้วพยายามไปอธิบายไอ้โดเรมอนก็ไม่เชื่อครับโดเรมอนก็เลยแบบ
อ่า เขาควักของพิเศษมาเฮ้ยมีจริงเหรอเดี๋ยวถ้ามันมีจริงๆมันก็ต้องมีเรื่องเล่าในอดีตที่เป็นออกข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์
เออ แล้วนั่นก็คืออ่าเขาเรียก item พิเศษที่ผมก็เพิ่งเคยเห็นฮะ
น่าจะของน่าจะของพิเศษใหม่ในภาคนี้นะมั้ง
หนังสือพิมพ์แบบว่าการเวลาสามารถอ่านหนังสือพิมพ์ได้
กาลเวลา อ่าได้ทุก
หมดเลย
ได้ตั้งแต่อดีตกาลเลย
เออศตวรรษที่เท่าไหร่ไม่รู้ยาวมาเลยนะฮะ
ถึงศตวรรษที่ยี่สิบสองเลย
เออแล้วก็มาอ่านดูนะฮะก็ปรากฏว่าเขาค้นพบฮะว่ามีการพูดถึงสิ่งนี้อยู่เหมือนกันแต่อยู่หลายๆที่
อ่า ซึ่งเขาก็ไปโดยมันก็พาไปตามเลยนะก็ไม่เจอแหละ
ตอน ก่อนก่อนก่อนจะไปตามเนี่ยผมชอบตรงขยี้นี้ก่อน
อ่า
เขาต้องเขาเขาเรียกอะไรเขาต้องไปเช่า
อ่า
<laughs> ไปเช่าเรือเรือบีเรือเหาะซึ่งไอตอนไปเช่านี่อย่างฮาเขาก็ไปชวนชิซุกะและแน่นอนว่าเพื่อนเขาก็จะต้องตามมาด้วยฮะ
เรือเหาะ เรือเหาะ อ่า ซึ่งใจแอนกับสตูดิโอนี้มันจะตัวแอบฟังเสมอ
แน่นอนเลยแล้วแพ็กเกจก็พอมาถึงปุ๊บก็เราจะต้องเจอซีนไอ
เซลแมน
ตัวเซลแมนก่อนซึ่งฮามากฮะแล้วเขาก็เล่นมุกกันตรงเต้งตรงเต้งและรวมไปถึงเขามีของแถมมาให้ฮะโอ้โหไอ้เหี้ยชิ้นนี้นี่คือแบบเนี่ย
อ่า อ่า ที่เด็ดเลย
โดนใจกูว่ะคือแม่งแบบ
ตอนแรกอ่ะผมไม่คิดว่าเขาจะทำเป็นอย่างนี้นะ
เออ
น่าตกใจเหมือนกันนะ
คิดว่าน่าจะเป็นเครื่องบินอะไรแบบโอ้อันนี้เป็นสูตรครับเป็นชุด
เออ เซลแมนเขาให้เหมือนเครื่องบินของเล่นมาฮะ
เป็นเครื่องบินของเล่นแต่กดปุ่มเนี่ย
กดปุ๊บจะใส่ชุดนักบินเลย
จะใส่เป็นชุดก่อนรอบหนึ่งดีเลย
แล้วก็ความใส่ใจความรายละเอียดของเครื่องบินเขาเนี่ย
โอ
ของแต่ละตัวละคร
้
เนี่ยเหมือน
the best อ่ะเขาก็ไปหากันแล้วก็อย่างที่พี่ดนบอกไม่เจอ
ไม่เจอ
จนถึงที่สุดท้ายฮะที่แบบมันเป็นแสงวูบวาบขึ้นมาแล้วเขาก็ไปมองขึ้นเฮ้ยเขาเจอเฉยเลยเขาดันไปอยู่ตำแหน่งเดียวกันบังเอิญแหละแล้วเขาก็เลยตัดสินใจบินเข้าไปดูปลุกเพื่อนๆบินเข้าไปดูแล้วก็โดน
โดด อ่า เออ อ่า ทำลายเขานะฮะยิงเครื่องพัง
ใช่ครับผมก็เป็นพลังงานไฟฟ้าซึ่งเราทำให้เรารู้ว่าอุ๊ยตายแล้วไอ้อันเนี้ยมีเรื่องของเทคโนโลยีมาด้วยว่ะ
อ่าซึ่งพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็ได้รู้จักกับตัวละครหลักตัวละครนี้ครับก็คือโซเนียนั่นเอง
โซเนียก็ออกมาขอโทษนะฮะเพราะทุกคนเนี่ยเครื่องบินตกลงมานะฮะก็ทำให้ทุกคนสลบโซเนียโซเนียก็เลยแบบว่าช่วยชีวิตไว้เลยทำให้รู้ว่าอ๋อ
พัง
อาวุธที่โซเนียมีเนี่ยนอกจากที่จะแบบว่าเรียกหลากหลายประเภทแล้วเนี่ยยังสามารถดึงดูดได้ก็คงจะดึงเอาไว้ทำให้อ่าตัวเครื่องบินเนี่ยไม่ได้ตกลงไป
อ่า เทพมากนะมันยิงได้ด้วยทำอะไรได้หลายอย่างเลยแล้วก็แรงด้วยซึ่งทำให้รู้อีกทีหนึ่งว่าอ๋อโซเนียก็มาจากศตวรรษที่ยี่สิบสองเหมือนกัน
เออ เออใช่ฮะ ถูก ใช่ครับ
เป็นแมวหุ่นยนต์ที่ perfect
คนที่มาอยู่ที่เนี่ยจะต้องเป็นคนที่แบบว่าแน่นอนว่าเป็นคนเก่งเป็นคนที่แบบว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่จะทำงานถ้าเป็นเด็กก็จะตั้งใจเรียนหนังสือ
อ่า อ่า อ่าโซเนียเขาก็พาแนะนำเมืองใช่ไหมแนะนำเมืองต่างๆแล้วก็แนะนำให้รู้จักกับอ่าฮันน่า
ครับ ครับ อ่า
อ่านั่นเองนะโซเนียเขาจะพาแนะนำเมืองให้ทุกคนรู้จักชื่อเมืองของเขาเนี่ยไม่ใช่ยูโทเปียจะชื่อพาราดาเปีย
ครับ อ่านะครับผมนะฮะแล้วก็ตัวพาราลาเปียเนี่ยก็คือเกิดขึ้นจากเขาเรียกว่าเป็นสามนักปราชญ์
นั่นเองนะฮะ
นะครับสามนักปราชญ์ที่
อ่า เก่งทางด้านต่างๆ
ก็แน่นอนครับแก๊งโนบิตะกับนี้ก็ไปละลายพฤติกรรมก่อนฮะ
สุดท้ายโซเนียกับสารป่าก็ชวนว่าเฮ้ยยูมาอยู่เมืองนี้ไหมล่ะเพราะว่าเมืองนี้เนี่ยเดี๋ยวยูมาอยู่เนี่ยแบบว่าโนบิตะอยู่เนี่ยก็จะมีความสุขนะเรียนก็เก่งเล่นกีฬาก็ได้
อ่า อ่า ครับ อะไรอย่างนั้น
ความฝันของโนบิตะเขาก็เอาไงแล้วก็เพื่อนๆเขาชวนต่อเพราะว่าทุกเพื่อนตอนแรกโนบิตะเขาเอาแล้วเพื่อนๆเขาลังเลแต่เพื่อนๆเขาบอกว่าเอ้ย
อ่า
เรามีเรามีไอยานยานมิติอยู่เออ
ยันมิติเวลาเดี๋ยวเราก็กลับย้อนกลับไปวันที่เราออกมาจะไม่เป็นไรไม่เดือดร้อนอ่าซึ่งเรื่องราวมันก็จะไปฮะจนกระทั่งเฮ้ยมันเกิดการละลายพฤติกรรมแปลกๆโนบิตะเนี่ยไม่พัฒนาขึ้นเลย
เป็นเวลาเดิมเออ ไม่มีปัญหา เออ
พัฒนาขึ้นน้อยมาก
อืม
ในขณะที่ทุกคนให้กำลังใจโนบิตะแล้วโนบิตะเริ่มรู้สึกแล้วว่าทำไมเพื่อนๆรอบข้างเขาเปลี่ยนไปทุกคนเก่งขึ้นจริง
อ่า เออ
ทุกคนเรียบร้อยจริง ไอไอซีนที่แบบ <laughs> น้าต่อยภาคใจแอนน่ะ
อ่า
เฮ้ย โนบิตะนาย
นาย
นายโอเคใช่ไหมนายอะไรอย่างเงี้ยโนบิตะขนลุกเลยบอกเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เออ เออ
แล้วก็ตัวซูนิโออีก
ครับ
ซึ่งนั่นเลยกลายเป็นว่าอ้าวทุกคนนะเหมือนกับกำลังโดนล้างสมองนั่นเองนะฮะอ่า
ใช่ครับซึ่งช่วงจังหวะนี้เนี่ยยึดครองโลกเนี้ยให้เป็นโลกที่แบบสมบูรณ์แบบ perfect
ใช่
ด้วยลำแสงควบคุมมนุษย์
ไอ้ลำแสงที่ว่านั้นแท้จริงมันคือลำแสงที่เอาไว้ควบคุมมนุษย์
ควบคุมมนุษย์ให้เชื่อฟังคำสั่ง
น่ากลัวมาก น่ากลัวมาก
ซึ่ง
ตัวเชื่อมสุดท้ายนั่นคือโนบิตะนั่นเองนะฮะเพราะว่าเป็นคนที่แบบว่า
ใช่ เก่งสุด
เก่งสุดในความไม่ยอมโดนอะไรเลยคือไม่
ไม่รู้ทำไมนะมึงจับมาตั้ง
รังสีทำอะไรไม่ได้เลย
ต้องหนีอ่ะ
ต้องหนีแล้วปรากฏว่าทั้งชิซุกะ ใจแอนแล้วก็ซูเนโอะ
โดนควบคุมหมดเลย
ไม่ไปอ่ะไปปลุกเออ
ไปปลุก ไปปลุกที่ห้อง
ก็คือไม่ไป
ซูนิโอแบบไม่ไป
แล้วแถมฟ้องด้วยกี้ฟ้องด้วย
ฟ้องด้วยพี่ครับมีคนจะแหกกฎ
<laughs>
มารู้อีกทีหนึ่งคือตอนที่เข้ามาแล้วโซเนียเขาทำอ่าอ่าไอไอเรือบินเขาพังอ่ะแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเขากำลังซ่อมให้อยู่นะอะไรเงี้ย
ครับใช่ฮะ อ่าอ่าแต่แท้จริงแล้วไม่ได้ซ่อมเลย
ตอนสุดท้ายที่ไม่ได้ซ่อมเลยนะฮะ
แล้วก็นั่นแหละฮะตามคำสั่งของสามเทพนั่นนะฮะฮะ
ทางโนบิตะกับโดเรมอนอะไรก็ต้องพลาดท่าโดนจับตัวไปนะฮะ
อ่า
คือพอโดนจับเนี่ยโนบิตะก็โดนลำแสงขั้นสุดยอดที่เรียกว่าแบบเสร็จ perfect สมบูรณ์แล้วจากลำแสงใสๆเป็นสีแดง
<laughs> เออโอ้โหแล้วก็ทำให้แล้วทำให้โนบิตะนี่โดนล้างสมองไปได้จริงๆนะฮะแต่ว่า
อะไรของเขาไม่รู้ ฮะแล้วโนบิตะต้องจัดการโดเรมอนแต่ว่าสุดท้ายโนบิตะเขาฝืน
ใช่ครับ แล้วแล้วแล้วนั่นแหละฮะคือซีนน้ำตาซึมนะฮะเพราะว่าเขาพูดถึงแก่นแท้ของแต่ละคนนะฮะ
ฟื้นได้ อ่า
ว่าถึงแม้ว่าไอ้โดเรมอนเนี่ยเขาก็พูดใส่โนบิตะว่านายเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่นายคือนายนะนายต้องอย่างนั้นอย่างนี้โนบิตะก็เลยฟื้นขึ้นมาครับเท่านั้นยังไม่พอครับโนบิตะก็สะท้อนถึงแต่ละคน
อ่า
เพราะว่าแม้แต่ชิซุกะเองยังต้องโดนบังคับให้ยิงโนบิตะ
แต่สุดท้ายฮะ โดราเอมอนก็โดนยิง ให้กลายเป็น
ครับ อ่านะฮะแล้วก็
ด้วงกวางแล้วก็โดนทำร้ายให้ตกลงไปข้างล่าง
ตัวของอ่าไอโซเนียเองเนี่ยก็ต้องสู้แล้วก็ท้าทายกับสิ่งนี้เหมือนกันเพราะว่าทั้งตัวโดเรมอนและโนบิตะเนี่ยก็พูดกันไว้ก่อนแล้วบอกว่านายอ่ะมีหัวใจเออผมชอบตรงนี้โดเรมอนบอกว่าพวกเราเป็นหุ่นยนต์ก็จริงแต่พวกเรามีหัวใจนะ
ใช่ อ่า คือโดราเอมอนก่อนที่เขาจะโดนยิงให้ให้กลายเป็นเป็นแมลงเนี่ยคือเขาพยายามกล่อมโซเนียมาสักพักใหญ่ๆแล้ว
อ่า ใช่ ใช่ฮะ
นะว่าเฮ้ยอย่าทำร้ายอะไรกันเลยอะไรนู่นนี่อะไรเงี้ยเพราะว่านายถึงจะเป็นหุ่นยนต์แต่ก็มีหัวใจนะเพราะว่าเนี่ยนายยังหัวเราะอยู่เลย
ใช่ และไอเมืองพาราดาเปียนี่ฮะจะต้องแบบว่าระเบิดเขากำลังจะยิงลำแสงนะฮะแต่ว่าก็โดนเบรกเอาไว้ได้นะฮะแล้วมันกำลังจะระเบิดตัวโนบิตะเองอ่ะเขาก็เขากับโดเรมอนเขาก็เลยแบบพยายามจะช่วยกันฮะก็เลยนึกถึงไอ้นี่เออแล้วก็เลยรวบ
อ่า ถุงรีไซเคิล
เออแล้วก็รวบไปนั่นเองนะครับผม
อ่านะครับผมก็ทำให้ปกป้องเมืองที่จะโดนเอ่อพาราดาเปียร่วงลงมาทับเมืองเนี่ยไม่ไม่เป็นไรแต่ระหว่างในตอนที่มันกำลังจะจบเนี่ย
ครับ เออ
มันทำให้โนบิตะเขา ย้อนอดีตออกไปได้ว่าเฮ้ย ไอ้นี่มันคุ้นๆเว้ยเพราะว่าตอนที่เขากลับมาอยู่ที่เดิมเนี่ยเขาเจอเรือเรือบินเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
เหาะขึ้นไปอีกรอบนึงเขาก็แบบเฮ้ย
อ่า
นี่มัน นี่มันสามร้อยหกสิบองศาเลยนี่ว่าตอนที่เขาเห็นไอ้ไอ้พาราดาเปียครั้งแรกแล้วเห็นเป็นยูโทเปียเนี่ย
อ่าตอนตอน เออ
แมลงที่มาเกาะจมูกเขาอะ นั่น
แท้จริงก็คือโดเรมอนนั่นเองฮะเขาก็เลยไปตามหาจนเจอโดราเอมอนแล้วก็ยิงลำแสงใส่จนโดเรมอนกลับมานั่นเองนะครับ
โดราเอมอน กลับคืนมานั่นเองนะครับผม
อยู่ดีมีวัตถุอันหนึ่งครับตกลงมานั่นเองครับโดเรมอนร้องไห้นะฮะขี้มูกโป่งเลยไอ้ที่ตกลงมามันเป็นเหมือนกับตัวแกนความทรงจำของโซเนียซึ่งเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาอ่ะจะขอเอาสิ่งนี้กลับไปที่ศตวรรษที่ยี่สิบสอง
อ่า อ่า ซึ่งเอากลับไปแล้วเนี่ยก็ได้ด้วยนะนั่น
ก็จะก็จะก็จะจะซ่อมโซเนียกลับมาเหมือนเดิมได้
ซึ่งนั่นก็เป็นแผงแผงความทรงจำของโซเนียจริงๆด้วย
ใช่ครับผมแล้วก็เรื่องราวก็จบแบบ
นะฮะผม
happy ending นะฮะและแน่นอนฮะด้วยการระเบิดนะฮะครั้งใหญ่สุดที่เสียสละโดยตัวโซเนียนั่นเองนะฮะถุงก็ระเบิดออกเนี่ยทำให้ <laughs> มาหาแม่อยู่ดีครับผมทุกอย่างก็จบลงแบบ
ครับ คะแนนข้อสอบสู่คะแนน มาคุณแม่
happy ending นั่นเองนะโอเคก็ประมาณนี้นะฮะถ้าชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กด
ครับ ครับผม
subscribe และกดกระดิ่งนะคอมเมนต์กันมาด้วยนะฮะ
หรือใครดูแล้วรู้สึกยังไงกับภาพยนตร์เรื่องนี้โดราเอมอนนะครับ
ใช่ครับ
The Movie นะครับก็คอมเมนต์คุยพูดคุยกันเราได้เดี๋ยวเข้าไปอ่าน
น่า
สั้นบางๆนะครับผม
ใช่แล้ว ได้เลยนะฮะโอเค
โอเคฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ
ครับผมโอเค
กับแล้วก็ขอขอบคุณทางเมเจอร์ด้วย
ใช่แล้วครับ
ที่เชิญพวกเรา Online Station ไปดูแบบนี้ตลอด
ครับ
เลยนะฮะขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณของด้วยนะก็คือ
โอ้โห
แจกไหมนี้เดี๋ยวไว้แจกไว้แจกไว้แจก
ฮะ <laughs> ไว้ก่อนนะฮะโอเค
ไว้แจกไว้แจกโอเคสำหรับวันนี้เราสองคนไปละครับสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ